สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Honda Civic EK นะครับผมปี 2000 นะครับ ในราคาเพียงแค่ 58,000 บาทเท่านั้นนะครับ เกียร์ออโต้ครับผม ขับดีเลยนะครับ แอร์เย็น ลงแม็กจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ บอดี้สวย ภาษีไม่ขาดนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับผม ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม สีแดงแยงตาเลยนะครับ สีสวยๆครับผม สีสวยๆสดๆ ลงแม็กท่อซิ่งครับผม กระจกไฟฟ้าหน้าต่างไฟฟ้านะครับ รถขี่ดีเลยนะครับคันนี้ ลงแดงแก้วผมแดงมัดด้า ภายในก็ถือว่าไม่โทรมนะครับ เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ ห้องเครื่องครับผมไม่มีชนหนักนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ